โอเคโอเคโอเค
เนี่ยเนี่ยมุมไบไปเปิดประตูก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยโอ้ยเหี้ยเอ้ยสุดยอดเฮ้ยมาแล้วเศรษฐีมาแล้ว
เอาเงิน
โอ้ยเงินมีตั้งเยอะตั้งแยะเอาไปซื้อใหม่ก็ได้ไอ้ใครใครใครว้ายไอ้เหี้ยแม่งตายเออโอ้ยโอ้ยเหี้ยเอ้ยเอาเงินฟาดไม่ได้เออ ขอร้อง ขอร้องกูกูให้ล้านหนึ่งเลย กูให้ล้านหนึ่ง กูให้ล้าน เกม ดันเกม ดันซอใช่ไหมด่านเนี้ย
ใช่เกม
โอ้ เฮ้ยแต่วันนี้เนี่ยเรามาในในธีมของเศรษฐีไง
อ๋อเศรษฐีใช่ไหมวันนี้
เออ ไม่ไม่ใช่เศรษฐีดูไบนะแต่เป็นเศรษฐีมุมไบไง <laughs> เราเราถือนี่มาด้วยนะกระเป๋านะไม่ใช่กระเป๋าพยาบาลแต่เป็นกระเป๋ากุชชี่ไงล่ะ
อ๋ออ๋อนั่นน่ะนะกระเป๋า
เออ <laughs> แสดงถึงความรวยไง เฮ้ยโอ้ยตกใจหมดเฮ้ย
เอ้ย
สวัสดีครับเศรษฐี
วันนี้เศรษฐีเนปาล
เศรษฐีวะ ถึงเราจะมีเงินเยอะแค่ไหนถ้าเราซ่อมเครื่องไม่เสร็จเราก็จะตายเลยนี่นะเพื่อน
คือคือต้องบอกก่อนอันเนี้ยเป็นเป็นโรงงานเนื้อเราแล้วแบบเหมือนมีฆาตกรเขาบุกมาไงเนี่ยโรงงานเรา
อ๋อคือเราเราร่วมหุ้นกันซื้อโรงงานนี้แต่ว่าก็มีฆาตกรหลุดเข้ามาฆ่าเราแทนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เฮ้ย
เฮ้ยเร็วเกิน
เฮ้ยโรงงานเตียงกูยังไม่รู้เครื่องปั่นไฟอยู่ไหน
<laughs> ยังไม่เจอเลย
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอ้
เอ้ยเจออะไรโอ้นึกนึกว่าเจอฆาตกร
เฮ้ยฆาตกรเนี่ยฆาตกรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยติ๊งตองตองติ๊งติ๊งตองตองปองแปงปองแปงปองแปง
เฮ้ยเฮ้ย ต้องต้องต้อง
โอ้ย
เออ
เศรษฐีเนปาล
เจ็บที่อะไรโอ้ย
กลายเป็นเศษแล้วนะ
ไม่มีไม้
กลายเป็นเศษ
ไม่มีไม้ไม่มีไม้
เฮ้ยไม่ต้องรอเนาะเศรษฐีมุมไบรอช่วยอยู่เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยลุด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 
เฮ้ยสุดยอดสุดเลยเฮ้ยมันไปไล่เพื่อนแล้วไปไล่เพื่อนมาหินมาหิน มาหินมาหิน
ฮิวฮิวหน่อยฮิวหน่อย
เออเออนี่ไงมาแล้วมาแล้ว
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
หินเพื่อนเออรูม double heal
นี่นี่โอ้ซ่อมอย่างเร็วอย่างเร็วอย่างเร็วเลยเนี่ย
ใช่ใช่ใช่มันไงพลังของเศรษฐีเอ้าโดนแขวนไปแล้ว เอ้า
เฮ้ย
เศรษเศรษฐีใช้แต่เงินเศรษฐีไม่เคยลงมือทำเองก็เลยพลาดขอโทษเอ้าเศรษฐี
เฮ้ย
อะไรกัน มีแต่เงินเออ
เฮ้ยปกติจ้างลูกน้อง
ปกติจ้างเอาไม่เคยทำเองโอ้ยแกเสร็จแล้วสุดยอด
โอ้ยังเร็วยังเร็วเลยเออ
โอ้ ย มีทั้งเงินมีทั้งฝีมือไงเฮ้ยไปหาเครื่องต่อไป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 เศรษฐีเศรษฐีมุมไบนำไป เศรษฐีเนปาล
เฮ้ยโอเคโอเคเพื่อนเพื่อนโดนไล่เพื่อนร่วมหุ้นโดนไล่ละ
เนี่ยเขาเรียกเขาเรียกว่าการตัดตัดทุนไงตัดตัดตัวหารไงให้มันตายไป แล้วก็แบ่งแค่สองคน นี่ไงการเอาเงินฟาดฆาตกรไงไม่ให้มายุ่งกับเรา
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันฆ่าลูกน้องลูกน้องตาย
เฮ้ย ลูกน้องไม่นะมึงฆ่าพนักงานกูโอ้ กูจะใช้เงินจ้างนั่ง
พนักงานกู พนักงานกูเตี้ย
ฆ่าพนักงานกูไอ้เวรเนี่ย
เฮ้ยนี่ไง
เอาเว้ย
ให้ตายเหอะให้ตายเหอะ
โอ้ยเสร็จแล้วโอ้ยอีกนิดเดียวเอง
ให้ตายเหอะ
เอาเสร็จเอาให้เสร็จเอาให้เสร็จเสร็จแล้ว
เยี่ ย ไป
ไป
เฮ้ยประตูประตูไหนดิประตูไหนประตูนี้โอเค
ขบวนขบวนนี่ตามมาตามมา
ออกไปเลยเว้ยมันเฝ้าเลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวมันเฝ้าเลยเหรอ
เฮ้ยเราเป็นเศรษฐีเนี่ยเรามีทั้งเงินเรามีทั้งฝีมือเราต้องมีจิตใจที่ดีด้วยไง ถึงจะเป็นคนต้นแบบไงเศรษฐีต้นแบบ
อ๋อ
ไป
อ๋อโอเคขึ้นรถแป๊บ <laughs> ขึ้นรถตู้แป๊บ
<laughs> ขับ ขับ ขับชนแม่งได้ไหม
Okay.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูดิกู
เฮ้ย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 
เฮ้ยดึงนี่ดึงนี่ช่วยเลยไม่มันไม่ใช่มันเดินไปมันเดินไปเฝ้าเลยอ่ะมันไม่ให้ช่วยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่นะลูกจ้างกู
อะไร
เฮ้ยได้โอ
เฮ้ยช่วย หุ้นส่วนกูโอเค
เฮ้ย วิ่งมาวิ่งมาหุ่นส่วนวิ่งมา เฮ้ย เนปาลเนปาลแตก
เออ เออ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 
เนปาลนำมุมไบมาตามมุมไบมาเนปาล
อะไรก็
เนปาลมีไม้มีไม้เนปาล
โอเคโอเคโอเค
เนี่ยเนี่ยมุมไบไปเปิดประตูก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ กูไอ้เหี้ย ใครก็ได้โอ้ย ช่วยเศรษฐีด้วย
เฮ้ยมึงส่องไฟฉายสิวะ
เฮ้ยอาจจะหลุดนะ อาจจะหลุดเอ้ยสุดยอดเฮ้ยไปแล้วเศรษฐีไปแล้วไปแล้วตามมา ไอ้กูหนีแล้วกูหนีแล้ว
ยังหนีไม่ได้ยังหนีไม่ได้ยังหนีไม่ได้ไอ้หนีไม่ได้ ลืมกระเป๋าเงินลืมกระเป๋าเงิน
โอ้ยเงินมีตั้งเยอะตั้งแยะเอาไปซื้อใหม่ก็ได้ หนีไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตอนนี้ยังไม่ได้
เนปาลเนปาล เนปาล
ตอนนี้เลยลิ้นเฮ้ยปล่อยกู
เฮ้ยหิว หนีหิวตัวเองเลยหิวตัวเองมาเลยเนปาลไปไปเนปาลเนปาลเนปาล
Okay.
อุ้ยทุ่งเหม็นเน่า ว้าว
อ๋อวันนี้เนี่ยจะมาเขาเรียกเหมือนมาลง คุยธุรกิจนะนะ
คุยธุรกิจใช่ใช่ แต่ว่ามันนัดที่นี่มันก็ทุ่งเหม็นเน่า
เราต้องนัดที่ที่ที่คนน้อยๆไงเดี๋ยวมันเป็นความลับไง
โอเค โอ้ความลับทางธุรกิจนะเฮ้ยทำไมกูตึกตึกเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยมันมี เฮ้ย
เฮ้ยตรงหน้าเลยตรงหน้าเลยเศรษฐี
ไอ้ผีแม่ไม้สีน้ำสีฟ้า <laughs> ผีแม่ไม้
ผีแม่ม่าม เฮ้ยผีญี่ปุ่นผีเจแปนิส ผีผีอีไตเลยเนี่ย
ผีไทย
เฮ้ยรอช่วยรอช่วย
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยมันไม่เห็นมันกลัวมันกลัว มันวัดจนสมองหายเว้ย
เฮ้ย มันอยู่หน้าเลย
หนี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 ไปแล้วเศรษฐีหนีแล้วช่วยแค่ครั้งเดียวเท่านั้น
เจโดนแล้วเจเจโดน
เฮเจโดนเฮ้ยมันเจอกู ชิบหายแล้วเศรษฐีคนนี้กำลังจะตาย นี่ละกระจุกระดับเทพเจ้าเศรษฐีก็ เฮ้ยกูตายเฮ้ย
อุ้ย
โอ้ยเศรษฐีมุมไบแตกมันตัดกูออกจากของแล้วดอก ไอ้พวกเวน เฮ้ยมีมีมีเอ้ยเนปาลไหมอะใช่เนปาลไหม
เอ๊ะมาแล้วนี่
เฮ้ยเศรษฐีเนปาลมาช่วย ทั้งรวยและจิตใจดีช่วยเลยช่วยเลยเนปาลเนปาลโอเคเนปาลหนีเนปาลหนีหนีเนปาลหนีหนีหนี
นะอย่าเพิ่งนะโอเค โอเค
ฮ่า
ไปเลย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 หุ้นส่วน
ส่วนส่วน
เอื้อ
เฮ้
เฮ้ยเฮ้ยมันเขา
ย
เชี่ยบ้านเช่า
กูเนียไม่ได้แล้ว โอ้ได้ห้อง วี ไอ พี เลยใช้เงินซื้อไงห้อง
หายแล้ว
วี ไอ พี
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เฮ้ยมาแล้วเนปาล เฮ้ยเนปาล โอ้ยสุดยอด
กูแหละช่วยช่วยละ
เนปาลแทงผมทีเนปาล เออมันมันกลับมานะมันกลับมานะมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวบล็อกให้บล็อกให้
ไปละไปละ
มุมมุมใบอยู่ไหนมุมมุมใบ
มุมมุมใบหนีแล้วมุมใบเข้าเฟสสองแล้วมุมใบจะต้องต้องรอด
อ๋อเหรอ ลี้ภัยแล้ว
<laughs> ลี้ภัยแล้วลี้ภัยไปอยู่ที่อื่นแล้ว
โดนทวงที่
ซื้อว่าไปสำเร็จเอาเงินฟาดมันสำเร็จไงโดนโดนเจ้าที่ไล่ เฮ้ยโดนเหรอ
โดนโดนโดนโอเคโอเค
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวตายแล้วเนปาล เฮ้ยเนปาล
โอเคโอเค
อยู่นี่เนปาล
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไล่บอกวะมันไล่บอกวะ เฮ้ยมันมามันมามันมา
เฮ้ยมันมันตามเนปาลแล้วนะ
ไอ้ชิบหายมันตามกูเฮ้ยกูติดเหี้ย
อ้าเนปาล
กูติดกำแพง
เฮ้ยเนปาล
กูจะมองหลังเฮ
เฮ้ย
ล
เฮ้ยหุ้นส่วนกูหุ้นส่วนกูกูต้องช่วย ไม่ต้องกลัวเนปาลไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาดิมาดิ เฮ้ย โอ้ย กูโยโร่เลยกูโยโร่เลย
ได้ไง
ไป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  เฮ้ยคนหุ้นส่วนต้องกลัวหุ้นส่วนหุ้นส่วนโอ้ยโอ้ยเก่งเกิน
ไม่ ไม่
เอา
เออ
ไม่นะหุ้นส่วนกู
เฮ้ยเฮ้ยกูยังคุยธุรกิจไม่เสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวเอาพากูไปไหนพากูไปไหน เฮ้ย
เฮ้ยยังรอดอยู่ดิเอาตายแล้วโอ้
เฮ้ยกูเจ๊งบงแล้ว เซ็งร้านด่วนเลย
โดนดวงที่เหรอ กูกูไม่เป็นผู้ประกอบการแล้วกูเป็นพนักงานดีเด่นแล้วจะเสร็จแล้วสุดยอดจริงๆโอ้ยโอ้ยกูพลาดกูมิสเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เออเฮีย
ห้า สี่สามสองหนึ่งเอ้ยกูไปแล้วกูไม่ช่วย
เอ้ยไปไปประตูนั้นไปประตูนั้นแหละ
กูหนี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 
อืมอืมแขวนมันแขวน
อืม อืมที่ดินนี้จะเป็นของพวกเราแล้วที่ดินนี้ต้องเป็นของกู ที่ดินนี้ต้องเป็นของกูว้ายไอ้เหี้ยแม่งตายเหรอโอ้ย โอ้ยเอ้ยเอาเงินฟาดไม่ได้เออว้ามันดวงที่ดินกูคืนอ่ะ
เออ
มันไม่ยอมอะเพื่อนมันไม่ยอมให้ที่ดิน
มันมัน แม่ไม้
โดนเจ้าที่ไล่ เศรษฐีดูไบกู